มหาวิทยาลัยรามคำแหงก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2514 เป็นมหาวิทยาลัยตลาดวิชา เปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับคนทุกเพศทุกวัยได้เข้ามาศึกษาในระดับอุดมศึกษาอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่จำกัดจำนวน ทำให้มีผู้สนใจเข้ามาสมัครเรียนเป็นจำนวนมาก นักศึกษาที่ไม่มีโอกาสมาฟังการบรรยายที่มหาวิทยาลัยเป็นประจำ รวมถึงนักศึกษาที่อยู่ในส่วนภูมิภาคที่มีปัญหาในการมาเรียนที่มหาวิทยาลัย ทางมหาวิทยาลัยจึงจัดตั้งสำนักงานวิทยุและโทรทัศน์การศึกษา สำนักงานอธิการบดี เพื่อที่จะผลิตสื่อการสอนในรูปแบบรายการวิทยุและรายการโทรทัศน์ เพื่อเผยแพร่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง และสถานีวิทยุโทรทัศน์ ให้กับนักศึกษาที่ไม่ได้มาเรียนที่มหาวิทยาลัย เมื่อปีพุทธศักราช 2520 โดยรัฐบาลในขณะนั้นได้อนุมัติให้จัดรายการวิทยุทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ รายการ 2 เพื่อการศึกษา ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค และอนุมัติให้จัดรายการโทรทัศน์ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 อสมท ขยายมาถึงสถานีวิทยุโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 และสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ช่อง 11 กรมประชาสัมพันธ์ตามลำดับ ในปีพุทธศักราช 2529 ได้มีพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสำนักเทคโนโลยีการศึกษา ตามประกาศราชกิจจานุเบกษาฉบับพิเศษ เล่มที่ 103 ตอนที่ 59 หน้าที่ 12 เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2529 โดยรวมฝ่ายโสตทัศนศึกษา สำนักหอสมุดกลาง กับสำนักงานวิทยุและโทรทัศน์การศึกษา สำนักงานอธิการบดี จัดตั้งเป็นสำนักเทคโนโลยีการศึกษา ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการประสานงานการผลิต การพัฒนา และบริการเทคโนโลยีการศึกษาให้แก่มหาวิทยาลัย โดยมีเป้าหมายที่จะทำให้การเรียนการสอนทุกแขนงวิชา ทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก มีคุณภาพสูงขึ้น การบริหารจัดการสำนักเทคโนโลยีการศึกษา แบ่งส่วนราชการออกเป็น 1 สำนักงานและ 4 ฝ่าย ดังนี้ 1. สำนักงานเลขานุการ ทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป ได้แก่ งานด้านธุรการและสารบรรณ ด้านอาคารสถานที่และยานพาหนะ ด้านบุคลากร การเงิน พัสดุ งบประมาณ นโยบายและแผน และงานประกันคุณภาพการศึกษา 2. ฝ่ายโสตทัศนศึกษา ทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับการให้บริการประเภทเครื่องเสียง เครื่องฉายต่างๆ เพื่อประกอบการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมของมหาวิทยาลัย ผลิตสื่อและงานกราฟิกประเภทต่างๆ ผลิตภาพถ่าย และหน่วยโสตทัศนศึกษาวิทยาเขตบางนา มีหน้าที่ควบคุมดูแลการถ่ายทอดสัญญาณ ระบบโทรทัศน์วงจรปิดสำหรับการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัย และบริการสื่อการศึกษา 3. ฝ่ายวิทยุและโทรทัศน์การศึกษา ทำหน้าที่จัดและผลิตรายการวิทยุการศึกษา รายการการบรรยายกระบวนวิชาต่างๆ ที่เปิดสอนในมหาวิทยาลัย รายการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ของมหาวิทยาลัย เพื่อเผยแพร่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการศึกษา จัดและผลิตรายการโทรทัศน์การศึกษา ผลิตรายการสารคดี และข่าวประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ของมหาวิทยาลัย เพื่อเผยแพร่ในช่องทางต่างๆ ของมหาวิทยาลัย และทางสื่อออนไลน์ ตลอดจนผลิตและพัฒนาสื่อการศึกษา กระบวนวิชาต่างๆ ออกแบบและผลิตสื่อการสอนเพื่อใช้ในชั้นเรียน เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัย 4. ฝ่ายเทคนิค ทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมดูแลการบันทึกเสียงรายการวิทยุ รายการโทรทัศน์ ทั้งในสถานที่และนอกสถานที่ การตัดต่อรายการวิทยุและรายการโทรทัศน์ ให้คำปรึกษาด้านวิศวกรรม และซ่อมบำรุงรักษาอุปกรณ์ และครุภัณฑ์ ระบบเชื่อมโยงต่างๆ ระบบไฟฟ้า และระบบปรับอากาศ ควบคุมการแพร่ภาพการเรียนการสอนทางโทรทัศน์วงจรปิดตามอาคารเรียนต่างๆ และการจัดกิจกรรมของมหาวิทยาลัย ควบคุมสัญญาณการถ่ายทอด การเรียนการสอนทางไกล ไปยังสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติส่วนภูมิภาค ในระดับปริญญาตรี ควบคุมการเผยแพร่สื่อทางโทรทัศน์วงจรปิด ภายในมหาวิทยาลัย และทางสื่อออนไลน์ ตลอดจนเป็นศูนย์กลางจัดเก็บคำบรรยายส่วนกลางและส่วนภูมิภาค 5. ฝ่ายศูนย์บริการและพัฒนาเทคโนโลยีการศึกษา ทำหน้าที่จัดระบบสื่อการศึกษา เพื่อผลิตสื่อการศึกษาเป็นต้นฉบับในรูปแบบต่างๆ การจัดเก็บต้นฉบับและสำเนาสื่อในรูปแบบ DVD ฮาร์ดดิสก์ และระบบคลาวด์ การให้บริการสำเนาสื่อ รูปแบบ DVD แฟลชไดรฟ์ การบรรยายย้อนหลัง และสำเนาสื่อในระบบออนไลน์ ผ่านช่องทางต่างๆ ปัจจุบันสำนักเทคโนโลยีการศึกษาได้พัฒนาระบบบริหารจัดการ การผลิตและการให้บริการ ภายใต้นโยบายคุณภาพ สำนักเทคโนโลยีการศึกษา มุ่งมั่นพัฒนาระบบบริหาร ผลิต และบริการเทคโนโลยีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ใช้บริการพึงพอใจมากที่สุด สำนักเทคโนโลยีการศึกษาได้เข้าสู่ระบบมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน2015 และได้รับการรับรองระบบมาตรฐานงานคุณภาพ ISO 9001 เวอร์ชัน2015 จากสถาบันรับรองมาตรฐาน ISO ใน 6 ระบบงานหลักดังนี้ 1. ระบบงานบริหารและธุรการ 2. ระบบเทคโนโลยีการเรียนการสอน 3. การผลิตรายการวิทยุและโทรทัศน์การศึกษา 4. การบริการโสตทัศนศึกษา 5. การบริการสื่อการศึกษา 6. การบริการเทคโนโลยีการเรียนการสอน และบริการสื่อการศึกษา หน่วยโสตทัศนศึกษา วิทยาเขตบางนา ระบบมาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน2015 จะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการทำหน้าที่ของชาวสำนักเทคโนโลยีการศึกษา ด้วยระบบการจัดการที่มีคุณภาพของมหาวิทยาลัยรามคำแหง และด้วยความพร้อมเพรียงของชาวสำนักเทคโนโลยีการศึกษา จึงทำให้การดำเนินงานและการจัดการเป็นไปอย่างมีระบบ เพื่อความเจริญก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยต่อไป